สวัสดีครับ ส่งตัวเข้าอู่ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ เจอต้นตอแล้ว สภาพอย่างที่เห็น เทียบดูสิพี่ตั้ง เอามาเทียบ นี่วางเทียบตัวนี้ ดูสภาพครับ อันนี้คือไม่ได้ อันนี้ถอดออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะ เนี่ย ตอนแรกดินเยอะกว่านี้ ผมเอามือเกลี่ยๆสภาพ อย่าไว้ใจน้ำมันแกลลอน ดูดูข้างนอกอะ่ะ ดูไปจากข้างนอกมันก็ใสอยู่นะ แต่แกะออกมาครับ ว้า
มันล้นแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูของใหม่กัน ของใหม่ เหมือนกันไหม ผมว่าตัวเดียวกันไหม
ไปกัน
มาแล้วเฮ้ยอันนี้มันใหญ่กว่าหรือเปล่า อ๋อเท่ากัน
ไอ้เท่ากัน
เท่ากันเลย อือนี่ เจ๋งแจ๊
อันนั้นมันก็จะ คิรีคิรีหน่อยนิดนึง
ล้างก่อนไหมพี่
นะตรงตรงมันดูดออกไปเนี่ย
ไหน ดูไหน
รูดู รูดูดนิดเดียวเอง
ไม่ ไม่ใช่ อันนี้รูดูดบ่
เออนี่นี่ตัวนี้ก็เถอะ
นี่แหละ ถูกแล้ว
อันนี้รูอากาศ นิดนึงนี่รูรู
ให้
รูรูน้ำมันออก รูออกหรือรูหรือรูเข้าไม่รู้
เอาลมเป่ากันไหมพี่ มีลมไหม
เอาอันนี้ออกนี่แต่
เป่า
เอาเป่าไหน
ฮะ
เป่านู่นน่ะ
เป่านู่นเลย นี่ อันนี้ล้างด้วย
เดี๋ยวไปดูก่อน
ไหน ผมเอาเทียบกันหน่อย เปลี่ยนแต่กองโซล่าอย่าลืมเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับ ดูเศษว่ะ ดูมาจากในถังอื้อเนี่ยในในกรองยังขนาดนี้ในสายจะขนาดไหนวะเนาะ สายตันด้วยเหรอมั้ง นี่ขาวจั่วเลย คนละตัวเลย คนละอย่างกันเลยครับ ผมลื้อกองโซล่าดูแล้ว มัน ไม่ตันนะ มัน มันสกปรกอยู่ แต่ว่า สีมันยังไม่เข้มขนาดนั้นครับ มันก็เริ่มดำแล้วกองโซล่า ตัวนี้ตัวนี้เรียบร้อยแล้วครับ ไม่รอด ล้างก่อน เดี๋ยวเอาลมเป่า ทางสบู่ ข้างในคนละอย่างกันนะเนี่ย ให้ภาพมันบรรยาย ต้นตอสะดุด
ภาพสีส้มตรงไหน
ผ้าสีส้มอยู่บนถังน้ำมัน
สะอาดสะอาด
หายใจโล่งเลยทีนี้ น้ำมันเดินเลยครับ สาเหตุที่รถไม่แรง
คนเยอะไหมอยู่นู่น
โอ้เยอะ สี่สิบห้าสิบคันนะ
มีกระท่อม มีกระท่อมกินไหม
ตรงข้างหลัง
มีทุกคันนะมั้ง
ไอ้สีส้มๆนี่อะไรเนี่ยใส่ตรงไหน
ไหน
ไอ้สีส้มๆเนี่ยใส่ตรงไหน
นี่ไงอยู่ข้างในนี่แหละ
ทำไมต้องใส่
มันจะวางไว้อย่างนี้แหละ
ทำไมต้องใส่
ก็ไม่รู้ประมาณว่า สิ่งตกสกปรกตกใส่แล้วมันก็จะวนอยู่นี่ อะไรประมาณนี้แหละมั้ง
อ่ะ
น้ำเวลาน้ำ
เช็ดพี่เช็ดเช็ดอันนี้ให้ผมด้วยเด้อเนี่ย
มันจะมองเห็น
ข้างในเนี่ย
เวลาน้ำมันเข้ามันจะได้มองเห็นว่ามันเข้าไม่เข้า
อ๋อดูน้ำ ไหนดูภายในหน่อยสิเป็นจังไดบ้าง ก็สะอาดอยู่นะแต่ก็เช็ดหน่อยก็ดีอ่ะ
ข้างในมันไม่ค่อยเป็นไรแล้วก็จ่อยหน่อย
สะอาดอยู่ เช็ดหน่อยก็ดี อันนี้ยังไม่ตัน โอ้ตอนนั้นเปลี่ยนแต่อันนี้ ไม่ได้เปลี่ยนอันนี้ตอนนั้นอันนี้อย่างดำเลยเนาะ อันเนี้ย แล้วอันเนี้ยมัน <laughs> อันนี้มันสะสมมาพร้อมกับอันนี้แหละ แล้วในสายอ่ะอู้ผมคิดว่า ในสายอ่ะมันจะขนาดไหน ในสายแล้วก็ ในปั๊มอ่ะอู้ ยับ อย่างใจ น่าจะหายอยู่นะ น่าจะหาย เพราะว่าน้ำมันเดินสะดวกครับ เจ
แกถือไปโน่นหมด มันมีใส่โรโบคอปเลยนะรองดักน้ำ เจอกันนู้น
มีประโยชน์ใช่หักเรา พอแล้วพี่ตึงมือพอ นี่ตรงนี้ แล้วก็เบอร์สิบข้างบนด้วย
จะอัดให้ อืม มันเกลียวบ่
มันแน่น
มันปีนเกลียวหรือมันแน่น
แน่นอย่างนี้นะตอนถอดยังแน่นเลย เรียบร้อย เก็บของ มีผ้าเช็ดไหมพี่บังฝุ่น เช็ดบังฝุ่นให้หน่อยไหม
ขึ้นเกลียวเลย
พอแล้วพี่
นี่คันคันเรานี่คันเรา ขึ้นเขียวเลย เรียกน้ำมันเลย เรียกน้ำมันขึ้นก็
ต้องแยกด้วยนะ
ฮะ
สตาร์ทเลยมันอยู่ในกล่องนั้นแล้วนะ
อืม
แน่
มันจะไม่ดูดขึ้นตัวนี้เนี่ย
ดูด แน่ลองดู
ใส่บ่
เดี๋ยวเช็ดเช็ดให้ผมก่อนเช็ดบางฝุ่นให้ผมก่อน เดี๋ยวดินมันเกาะ
โอ้โห ลงแบบโหดมาก หลังหักได้เลยนะนี่ลงอย่างนี้นี่ ยื้อไว้ไม่ไหวอ่ะ
เป็นไงล่ะ ฮะ ตัดดิดมันมีน้ำมันแล้วในกล่อง โซล่า โอ้ สตาร์ทติดง่ายกว่าเดิมอีก สตาร์ทติดง่ายกว่าเดิมอีกเหรอ น้ำมันมาไหม เดี๋ยวมันก็มาแหละมั้ง ต้องไล่ป่ะ
ใช่ต้องแยกน้ำมัน ตัน
ลองพี่ลองคลายเบอร์สิบดูอ่ะ
ใช่ตรงนี้เนาะ
นี่นี่ มันเป็นไออากาศไงเผื่อมันต้อง
ไม่ปกติเอาไอ้นี่ยิงเอา เอา
ปกติยังไงนะ
ปกติเอาถังลมมายิงเอา
อ้าว อ๋ออากาศมันเข้ามันเลยไม่ได้
อากาศเข้า
ต้องแยกบอก
เนี่ย ปกติ เอาไอ้ที่ยิงลมอ่ะไอ้ยิงนี่เนี่ยยิงอัดเข้าไปยิงลมอัดเข้าไปปุ๊บมันวิ่งมันเปิดเข้าเลย ไม่ต้องแยก
อย่างนี้ทำไงจ๊ะ
เหนื่อยฮะยกหัวแยกเอาแล้ว
อย่างนี้
เอาไม่ได้ก็เอายิงเอา
โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวยกหัวแยกก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงผมช่วย